ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาถอดรื้อเจ้าโน้ตบุ๊กนะครับ Dell นะครับ ซึ่งเราจะมาถอดรื้อว่ามันมีทองไหม มีทองอยู่จุดไหนบ้างในโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ โดยรวมๆ อาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ มีอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้เป็น Core ไอ สาม นะครับ หน้าจอก็ยังดี ที่จริงมันก็น่าจะเอามาซ่อมนะครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงการซ่อมนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงการรื้อทำลายนะครับ ว่าจะมีทองอยู่ตรงไหนบ้าง ในโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง หลักๆแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทองที่ชุบมานะครับ ก็ในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ก็จะมีอยู่ตรงสล็อตเสียบตรงนี้นะครับ มีทอง แล้วก็ตรงปลายสายแพรนี้ แล้วก็ตรงหน้าสัมผัสฮาร์ดดิสก์นี้นะครับ แล้วก็ร่องตรงนี้ มีแค่นี้นะครับ ส่วนข้างในนี้ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว คือไม่มีอะไรนะครับ ข้างใน ทองอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทองที่ชุบตามน็อตพวกนี้นะครับ น็อตตัวเมียพวกนี้นะครับ ที่เป็นสีทองทอง เราต้องเอาออกมาให้หมดนะครับ ไปแช่ กดกัดทองให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีแรมนะครับ มีทอง ในที่มองเห็นแล้วก็ใน ไอ ซี พวกนี้นะครับ ก็จะไปผ่านกระบวนการต้มอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ์ด แลนนะครับ การ์ด Wi-Fi ก็จะมีทอง แล้วก็จะมีตรงปุ่มสวิตช์นี้นะครับ จะเคลือบทองเอาไว้อยู่ ตรงปุ่มสวิตช์นี้นะครับ เคลือบทองเอาไว้ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ในส่วนของสายจอด้วยนะครับ สายจอเคลือบทองด้วยนะครับ ตรงปลายสายแพร แล้วก็จะมี พวก ซ็อกเก็ตทั้งหลายนะครับ ซ็อกเก็ตเสียบทั้งหลายก็จะมีทองนะครับ ซ็อกเก็ตเสียบมีทองมีทอง แล้วก็ตาม ไอ ซี เม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ มีทองทั้งหมดนะครับ ไอ ซี เม็ดเล็กๆ ยกเว้นสามขาทรานซิสเตอร์นี่ครับไม่มี เป็น ไอ ซี พวกตัวใหญ่นี้ก็มี นะครับ ตรง แผงทางด้านนี้ก็จะมี ช่องเสียบแรมนะครับ ก็จะมีทอง เนี่ยครับ ตรงเสียบตรงนี้ก็จะมีทองเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวก ไอ ซี เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ซี พี ยู ในส่วนนี้ก็มีทองนะครับ ส่วนตรงเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ตรงเสียบ ยู เอส บี ก็มี ตรงเสียบสายแลนก็มีทองนะครับ ส่วนตรงแป้นทัชที่ใช้แทนเมาส์นะครับ ก็จะไม่มีทอง จะมีแค่ ไอ ซี ตัวเดียวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โน้ตบุ๊กก็จะได้ทองอยู่ประมาณนี้ พวกตามหัวน็อตต่างๆนี่ก็ก็พอได้นะครับ มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมการหาทองครับ สวัสดีครับ